ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
โรดี้ซ้ำไม่ซ้ำเทรดได้ครับ จัดไป แพ็คเทพ EA จัดให้ครับสวัสดีครับรัฐศาสตร์แพ็คเทพ ล่อซื้อหน่อยล่อซื้อหน่อย Birthday ซ้ำแล้ว Birthday กูมีแต่ตัวกากๆไอ้เหี้ยกูเปิดเลยแล้วกันกูมีแต่ตัวกากๆครับ นั่นไงเอเมซันไอ้เหี้ย ไอ้นี่น่าจะ FUT Fan ไอ้นี่ FUT Fan ทั้งคู่เลยปะ เหี้ยผมก็ไม่ชัวร์ว่ะไอ้สองตัวนี้ FUT Fan ทั้งคู่เลยปะครับ เปสีหน้ามึงอะ ป่าแป้งโอ้สภาพ อีเหนียว โอ้โห เอาไปย่อยต่อ ป่าแป้งของซาโตชิครับผมจัดไป Birthday หนึ่งเอ้ยมี Road to the Final ว่ะ Road to the Final ตอนนี้ต้องหวังอาราบาแล้วนะ ไอ้เหี้ยแล้วก็มี ไอ้แฟนตาซี2ตัวครับ เบนเตเก้ แฟร์นันโด มาเล่น และเฮ้ย โกเก้เอาใครครับก็ต้องแฟร์นันโดไหมเซตนี้ ก็ต้องแฟร์นันโดไหม ต้องแฟร์นันโดไหม เซตนี้ครับ สภาพไอ้ โอ้ใครครับ ใครก็ได้เหรอก็ต้องแฟร์นันโดละ rate เยอะสุด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของไดมอนด์ครับผมจัดไป เยส UCL 2 ตัวว่ะ ลาดปาโดลี่เพิ่งตกรอบ ลูคันบูล่าตกรอบไปนานแล้ว วิมเมอร์ใครไม่รู้และ เกนดูซี่ โอเคเกนดูซี่โอเคครับ ตัวนี้ตัว weak foot หรือ skill move ได้ตัว skill move ว่ะ แต่เป็นตัวที่ แม่งไอ้เหี้ย stat แม่งไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรมาคีซิโอเลยมาคีซิโอ1.3 ล้านครับเกนดูซี่300,000 400,000ไอ้เหี้ย จะต้องเกณฑ์นะเอาใครครับ เจ้าของไอเดียเอาใครครับเผื่อเขาอยากได้รัดปาโดลี่เหี้ย เอาใครครับอันนี้เกณฑ์นะโอเคไหนขอดูราคาเกณฑ์หน่อยดิ ครับของเก๋อคุงครับผม จัดไป เก๋อคุง โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้นี่ฮีโร่นะเว้ยไอ้รองเท้าเหลืองนี่ฮีโร่ครับ เอลชาลวีหลับ ปีเตอร์คราวช์ เฟอร์นันโด ลิเขียวปวกเอาใครครับ เอาใครครับ เอลนะโอเคครับ กูจะกดแฟร์นันโดอยู่แล้วตะกี้ ผมครับ จัดไปครับเคนซับ เคนซับ birthday 2ตีโมแวร์เนอร์ว่ะ เบลล่ามาอเล็กเซเลสและ แอนเจลิโนโอ้ ไอ้เหี้ยมันต้องเอาเบลลามาไหมว่าเซตนี้ครับ เบลลามามัน91แล้วเหรอ เอาใครครับ เอาใคร ก็ต้อง91นะก็ต้องเอา91เอาไปย่อย <laughs> ขอบคุณครับ เอาไปย่อย จัดไป เคนจูโร ขอบคุณครับสวยสุดขอบคุณครับ ฟาเบียงลุยว่ะ หุ่มเมลว่ะ สคีเนียและ สินเชนโกครับ ฟาเบียนลุยน่าจะดูดีสุดนะเซตนี้ผมว่าครับ ฟาเบียนลุยน่าจะดูดีสุดนะผมว่านะเอาใครครับ ฟาเบียนรุยน่าจะดูดีสุดในเซตนี้คิดว่า ฟาเบียนนะโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับ จัดไป เฮ้ยมียูโรป้าว่ะยูโรป้าตัวแพงเยอะครับ มิโตมะ ปาแป้งตัวเดียวกับผมเลย หุ่มเมลและ มาร์ก มิแลนดา เอาใครครับ เอาใครครับ ปาแป้งนะโอเคครับแป้งนะผมไป จัดไป เมอร์เทิล14ยูโรป้าอีกแล้วอ่ะ เปเซนา ตาเกียวีโก เฮ้ย แฮร์รี่ขี่วิวและ โฟแลนโหอันนี้ขี่วิวแบบไม่ต้องสืบเลยครับ ฉีกไปอยู่ตัวเดียวเลยครับขี่วิวครับ แฮร์รี่ขี่วิวตัวเท่าไหร่ตัวละ600,000ครับเจ๊อย่างแพงอ่ะ ตัวดีแน่ซองนี้ตัวดีแน่นอนครับ ตัวนี้ตัวดีแน่นอน มาว่ะ3 birthday กับ1ฮีโร่ครับ ชูคิเวเซ่ไป1เปซีน่าไป2เตเลสไป3และ ลิเคน เอาใครครับ <laughs> ก็ต้องเตเลสป่ะไอ้ ดูแบบไม่มีทางเลือกเลยก็ต้องเตเลสป่ะครับเซตนี้ ต้องเตเลสป่ะ พี่ว่าเลยก็ต้องเตเลสแหละครับผมนะ นี่ขอบคุณครับผม ขอบคุณคนทำไหมเอาตรงๆก็กลางๆนะผมว่าทำก็ได้ครับ จัดไปครับแคนเชสจัดไป ยูโรป้าว่ะ UCL ว่ะไอ้เหี้ยนี่ได้ UCL ทุกสีเลยครับ แอนเจลิโน ฟิลิเป้เดอร์สันตกรอบ ลูคัสมูราตกรอบและ โฟแลนด์โอ้โหเฮียอย่างเฮียเอาใครครับ เอาใครครับที่มีเกินแสนสักตัวไหมเนี่ยเฮียเอาใคร ครับ ก็ต้องฟิปเป้แอนปะอ๋อมูล่าโอเคได้ครับขอบคุณครับ จัดไปได้เด็กดี ซ้ำไป2ว่ะ ปุ่มเมลไป1ครับ ลาสปาโดลี่ แอนเจลิโนและ มิรันดาเอาใครครับ เอาใครครับ เอาใครครับ ล่าป่านะโอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ เอาไปมาไอ้เหี้ยได้ไงได้ตัวเราแล้วเปิดแพ็คไปเลย ไอ้เหี้ยได้ซินเชนโก้ตัวนอนครับไอ้เหี้ยแล้วก็มีเอมเร่แคน แต่ก็ต้องซินเชนโก้ว่าจังหวะนี้เหี้ย ก็ต้องซินเชนโก้วะ ซินนะโอเค แล้วมีอีกซองหนึ่งครับถือกันว่า ไป เบมฟิสเดย์ไก เฮ้ยมาว่ะ เอมเร่แคนว่ะ เบนเตเก้ขอบคุณครับบีโต้ครับ เอ้า ฮะ อะไรวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้แม่งมีเฮียอะไรเด้งมาหน้าจอไม่รู้ครับ เอเมสันและ ดอนเยลมาเล่นไม่ได้มาจริงครับเอาใครครับเซตนี้ เอาใครครับเดไก เอาใครครับเมมฟิสเดไก ก็ต้องเอมเร่ปะโอเคครับครับผมขอบคุณครับผม ไปดูไป 3 birthday ว่ะ แวร์เนอร์ไป1เปซีน่าก้มไป2เปซีก้มหน้า เตเยสไป3ครับทริมเมลเฮียเอาใครครับเซตนี้ ก็ต้องแหวเนอร์ปะ เซตนี้ครับ ก็ต้องแหวเนอร์ปะเซตนี้ เลดสูงก็แหวเนอร์แล้วกันครับ แหวเนอร์ติดวาดิตอะไรสักอย่างครับมา วาดลิดจัดไป วาดริด เอาว่ะมีเขียวครับ มาติเนลลี่ตกรอบแต่ก็ยังมีราคาอยู่นะมาติเนลลี่ตกรอบมีราคาครับ ฟิเป้แอนเดอร์สัน ลาโฟและ วิมเมอร์โหเซตนี้ง่ายมากครับเลือกง่ายครับ เซตนี้เลือกง่ายครับอย่าง ก็ไว้แบบตัวซ้ำๆมาทำอะไรอย่างงี้ก็เพลินๆอยู่นะมาครับผมฮันโซยูไนเต็ดจัดไป ฮันโซยูไนเต็ด เยดเคมาว่ะฮันโซยูไนเต็ดครับ คาแจ๊ วิมเมอร์ โฟฟาน่าและ โอนาน่าหัวนี้ก็เลือกง่ายมากครับ อีก3ตัวแม่ง fodder หมดเลยครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับฮันฮาลัวจัดไป มาว่ะ3 birthday ครับวินิต้องมาแล้วล่ะ เอลชาลาวีหลับ เอมเล่ชานเอมเล่ชานนี่ออกบ่อยนะมันตัวเท่าไหร่วะ เปสซีก้มหน้าอเล็กเซเลส เอาใครครับแต่นี้รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเอมเรชานนะ ยังไงก็ต้องเอมเรชานปะ เอมเรชานแม่ง stat โคตรดีอะโชว์ จัดไป เอาจัดไป โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยเหมาไอ้นี่เลยนี่หว่า เหมาฟุตแฟน เชือเคเวซี ตาเกียฟีโก้สโบลอสไล และ เดมาคอสเอาใครครับไอ้เหี้ย ผมว่าไอ้การฟุตแฟนเนี่ยห่วยสุดแล้ว เอาใครครับ เอาใครครับ ใครก็ได้ก็ต้องเดอมากอสป่ะ ไอ้เดอมากอส แม่งอย่างวาเรนติโน่ครับ มาวะ เป็นเตเก้เจ้าประจำ บาเลล่ายังอยู่ไอตัวนี้ยังได้ลุ้นอยู่นะ ยอเรนเต้เฮียไม่ใช่ยอเรนเต้แอดมาริด และ อาเต้าเหรอ เอาใครครับบาเลล่ากับอาเต้า เอาใคร บาเลล่ากับอาเต้าครับ เอาใครครับ เยรีวิวฮากว่าเยอะเยรีวิวโคตรโง่เลยครับ บาเลล่านะ ครับผม เยรีวิวฮากว่าเยอะเยรีวิวมันแพ็คโง่ครับอันนี้ของครีเมนครับผม ครีเมน ไม่ใช่ครีเมนนี่เฮียครีมาไอสัตว์ครีเมนเฮียเลยครีมาเอ็กช็อตครับผม เฮ้ยอันนี้มีฮีโร่2ตัวเลยว่ะ ปาแป้งไป1ลิเคนไป2ลูคัสมูล่าและทริมเมลเฮียก็ต้องปาแป้งป่ะอันนี้เอาใคร ครับ ก็ต้องปาแป้งป่ะ ปาแป้งนะโอเคขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมครับ ตามบันดอน จัดไป ตามบันดอนครับอุ๊ยเฮียลืมปิดไอสัตว์ เฮียตามบันดอน เอาใครครับลืมปิดเฮีย เอาเอลชาลวีหลับหรือว่าเอาตาเกียฟิโก้ครับตามบันดอนเนี่ยเอาตาเกียฟิโก้แล้วกันเผื่อมันยังมีโอกาสได้อัพอยู่ครับ ไขเซอร์ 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 เอ้ยไขเซอร์บอกไม่ต้องปิด เอ้ยไม่ต้องปิดได้หนุนเยสกับฟาเบียนว่ะเอาใครครับไม่ต้องปิด หนุนเยสตัวนี้ตัว weak foot 4 weak foot 5ว่ะเอาใครครับไม่ต้องปิดเฮีย เอาใครครับ หนุนเยสเหรอ ฟาชูนาฮีจัดไป ชูนาฮี มิโตมะ เบนเตเก้ ตาเกียฟีโกและ โกแก่เอาใครครับก็ต้องมิโตมะป่ะเซตนี้ ก็ต้องมิโตมะป่ะครับเซตนี้ มิโตมะนะ มิโตมะจัดไป เย็ดเค3 birthday ว่ะ เปสสีก้มหน้า มิโตมะ มุลเลอร์หล่อ และ เตเยสก็ต้องมุลเลอร์หล่อปะเอาใครครับ จังหวะนี้ก็ต้องมุลเลอร์หล่อปะจังหวะนี้ ก็ต้องมุลเลอร์หล่อปะอันนี้เอาใครครับ มิโตมะโอเคครับ อยากเล่นไม่ไปซื้อเล่นหรอว่าตัวอย่างถูกผมครับผมครับของน้องอาร์มเปิดไปเลยดีกว่าของน้องอาร์ม มาว่ะ เอาใครครับ <laughs> รวมดาวฮะเอาใครครับสองตัวนี้เอาวิมเมอร์แล้วกันเผื่อวิมเมอร์มีโอกาสได้อัพอีกอะไรอย่างนี้ครับผมครับ คือเอ โอ้โหฟาเบียนซ้ำว่ะ trade ได้ไหมครับเอาใครครับคือ EA ลาฟอนเหรอโอเคได้ครับแสดงว่าฟาเบียนมันซ้ำนี่ผมครับ กว่าจะกดตัว87ได้อะไม่เป็นไรครับจัดไปครับโอบามา skip เย็ดเค skip ก็ไม่ช่วยเฮียอะไรเอาใครครับ เอลชารอย่อยขอบคุณครับโอบามาขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า